สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่สาวลาว 01 เนาะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากที่ว่าเฮาไปเลาะมาเนาะทุกคน <laughs> ซื้อเครื่องซื้อของมาแล้ว ยามแลงมา เขาเจ้ามาขายไข่มด สาวแหล่กะซื้อไข่มดไว้นำอีกเนาะ แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นก็เลยสิมาแกงใส่กับปลาที่สาวแหล่ซื้อมาเนาะทุกคน ขออภัยในความหูปากเนาะ กินตำข้าวปุ้นกับแม่ใหญ่นาหว่างหนึ่งอะเนาะทุกคน <laughs> เผ็ด กินตำยามแลงเนาะ บัดนี้แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นสิพามาแกงบ่ หรือว่าต้มนี่แหละทุกคน ใส่กับมดเนาะ ไข่มด ไข่มดยามนี้มันกะบ่อยากตึงปานใดเนาะทุกคน มันบ่แม่นยามมันปานใด คนเบิ่งหญ้าจัมโบ้ออกไปหาบเอายามมื้อเช้าเนาะ ทุกๆเช้าจัมโบ้สิไปหาบ เพราะว่าแม่ใหญ่ป็อกน่ะออกไปนาก่อนสาวแหล่แต่เช้าๆเนาะ เพิ่นกะเกี่ยวหญ้าไว้เนาะ ให้จัมโบ้มาหาบ บางมื้อกะได้หาบหนึ่งสองหาบ มื้อใดได้หลายกะซื้อเอานำเขาเจ้าเอานำเนาะทุกคน ให้เขาเจ้าเกี่ยวให้ มาให้งัวเนาะ งัวอยู่หนองแก่นมันบ่มีหญ้าให้เล็มแล้วเนาะ ก็เลยเกี่ยวมามื้อละสอบสองสอบ ถอกให้มันกิน ทุกคนยังบ่เห็นงัวสาวแหล่ตอนนี้นะ เหลือแต่กระดูก แต่ว่าควายน่ะพีเนาะ ไปจูงกินทุกมื้อ งัวน่ะแฮงแงงอยู่งัวหั่นน่ะ มาหาแม่ใหญ่ป็อกเด้อบัดนี้ ใส่จะออกมาแล้วปลา นี่
ต้มปลา
เนาะทุกคน ปลานิลโลหนึ่ง สาวแหล่ให้เขาเจ้าคั่วเรียบร้อยเนาะ
น้ำอีอะนะ
แต่กี้ว่าสิมาทอดกินอยู่ทุ่งนาเนาะ ยามแลงมาแม่ใหญ่ป็อกเห็นไข่มดก็เลยว่า เออ แกงซะ
ต้ม
ต้มบ่
ต้ม
ต้มก็ต้ม แล้วแต่
โยว่าบ่แกงต้ม
ตามใจเชฟ
มันบ่มีผักเด้
ถ้าบ่มีผักอะ ต้มใส่ไข่มดแดงเนาะทุกคน โลหนึ่ง 30,000 กีบ
อันนี้มาหน่อย
เปิดน้ำครับ บ่แม่นน้ำมันสิเบิดแล้วบ่ทุกคน มันออกคอย ก๊อกมันคอย
เปลี่ยนหยังแล้วมันเบิดเลย มันเบิดแล้ว
นี่ทุกคน น้ำคอย ก๊อกเป็นน้ำก๊อก งานต้มแม่ใหญ่ป็อกอะ
บ่ได้กินเฮิงแหละ ต้มนี่ก็ว่าสิแซ่บ แซ่บกว่าต้มปลาค่อใหญ่ว่า
ต้มใส่ผักขะแยงเด้อ มันหอม
นี่ผักขะแยงก็มี
ผักขะแยงหอม เฮามักต้มปลาใส่ผักขะแยงสดฮ้อนๆ มันหอม พี่น้อง FC ถามมาหลายคนว่าฝนตกอยู่บ่อยู่บ้าน บ่ได้ตกเนาะทุกคน
มื้อนี้ของถาว่าสิตกโลด หึมหึมหึมซื่อ
บางมื้อนะทุกคน
แล้วมีแต่ลมไปจ่อยแน่
สองสามมื้อมานี่เอาฮ้อน บัดค่อนสิประมาณอัน 2 โมง 3 โมงนะ ครึ้มมาซื่อๆทุกคน แต่บ่ตก แล้วกะแดดออกคือเก่า อากาศฮ้อน แม่ใหญ่ป็อกพามาเอาหัวสิงไคเด้อพี่น้อง เฮาก็เป็นมือกลองยามตามหลังตองตอยตองตอย ล้มเด้อ ระวังล้ม อันนี้กกเผือกเนาะทุกคน ถ้าละเป็นหัวแล้วเนาะแม่หัวมันทันละใหญ่เนาะ อันนี้เครือหมากบวบฮะเนาะ
บัวเจ้าว่ามีหมากูเจ้าหวยเบิ่ง
ไม่ใช่
นี่
ทางพุ่นก็มีบ่ เออนี่มันขึ้น ต้นเก่ามันมาจากแม่นะหั่นน่ะ
ฮะ
ต้นเก่ามันตะกี้มาจากเบี้ยเก่ามันน่ะ มันเคยเฮาเคยปลูกตะกี้เด้ เอาหัวเดียวบ่
นี่ปาดเอาง่ายๆหัวเดียวก็พอแล้วหัวใหญ่ๆนี่
นี่พี่น้อง กอใหญ่ๆเด้อพวกจิงไข่เฮาน่ะ อยู่แคมป์น้องนาน้องแกนก็กอบักใหญ่หนึ่ง
ตัดทิ่ม
ฮะ เรียบร้อยนี่ ไป
ตัวหัวมา
งูคืน <laughs> งูคืนพี่น้องแคมในตารางบ้านซะแล้วแม่ใหญ่กอง มาแต่ไสเอาดอกไม้ <laughs> แม่ใหญ่กองเอาดอกไม้ทีมงานสายลาเด้อครูฮูเฮาคือกันนะ <laughs> ไว้เฒ่ามักหลานนำไว้หนุ่มแม่ใหญ่เหลืองผูกงัว สายแดง
น้องมาผูกงัว
<laughs> ผูกงัวแม่ใหญ่เหลือง
ลาบงัวกินก่อน
<laughs> ลาบงัวกินก่อนแม่ใหญ่เหลืองมาไล่เขาคอกะชี้พอได้อเพิ่นสิเขาคอกรอบบ้านก่อนแม่ใหญ่เหลืองมา ใส่หัวซิงไข่อะเนาะ
โอ้ยหญ้าบ่อึดเถอะ
ควายน่ะพี่งัวแต่งัวน่ะเหลือแต่โครงหางแล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่ใส่หัวซิงไข่ไปนำ หม้อพดแล้วเราจะเอาปลาลงเนาะทุกคน ล้างปลาขึ้นเนาะทุกคน ก็จะเอาซับตอนสแลก็จะเอาซับตอนให้จับเตือจับเจือ <laughs> ว่าสิไปทอดอยู่ทุ่งนาเนาะแล้วก็ตำมะคุง
นี่ เห็นไข่หมดเลย
มายามแลงบ่ว่าเออเห็นไข่มดแดงบ่มีของกินแหน่ก็ต้มกินซะ
ยายเอามาละ
อันนี้เป็นไข่มดแดงเนาะทุกคนที่เราซื้อ ไข่มดแดงยามนี้ก็บ่ได้ตึงเนาะทุกคน
ไข่ปลายมา
ไข่ปลาย
เห็นอยู่บ่
เห็นบ่ทุกคน ยามใดแม่มันตึงยามหยังก็ยามแล้งบ่
เดือนสี่เดือนห้า
เดือน4เดือน 5
เดือนสามเดือนสี่
อ่ะ
เอาน้ำล้างก่อน ก็ใส่แป้ง
ก็จะเอาใส่แป้งให้แม่มันไตออกเลยทุกคน แม่มันครบเจ็บเจ็บ ล้างแป้งเนาะ บางคนก็จะคันแม่นไข่ตึงบางคนก็จะเอาขัวใส่กับไข่เนาะแม่ นี่ อำลำแล้วมีทั้งไข่มดเนาะไข่ปลายมันเลยทุกคน ต้มปลา
ตัวนี้
อู้หูแม่ใหญ่ป็อกพาเฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ เชฟป็อก บางคนก็ถามหาจัมโบ้คือบ่ค่อยออกคลิป งานจัมโบ้คือหาบหญ้าทุกเช้าแล้วก็เอาหญ้าไปให้งัวกินเนาะ บางมื้อซะแหละก็
เลี้ยงงัว จังบ่
ไปจูงควายกินหญ้านำแม่ใหญ่ป็อกคาบหนึ่งคาบแลงก็มาท่านึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ปรุงเนาะทุกคนปลาบ่ทันละลงแม่ใหญ่ป็อกปรุงก่อนแป้งนัวกับเกลือ ให้หม้อมันพดแห้งๆเราจะเอาปลาลงเนาะ
อัดไว้แน่
กึดไปบ่
อัดไว้
อ่ะรอถ่ายอีกแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนไฟกำลังลุกวาบๆมันหาก็ออกอาย แม่ป๊อกเลือกตอนปลา จะเสียจงไว้ไปปิ้งมื้ออื่นเช้านำบ่ก็เลือกเอา เพราะว่ายามมื้อเช้าเราหาของกินบ่ทันเนาะทุกคน แม่ใหญ่ป๊อกต้องเอาควายออกไปแต่เช้า พ่อใหญ่บุญกวมจูงไปส่งเนาะ แล้วก็มาไปเวียก ว่าแต่กึดก็เริ่มแล้วเด้อ เสียงมาแล้ว <laughs> เสียงเริ่มพดนะ อากาศร้อนอบอ้าวแรงเนาะทุกคน ยามมื้อคืนก็ร้อนร้อนนอนจนบ่หลับทุกคน กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ เปิดพัดลมก็ส่ำเป่าอายไฟมาใส่ร้อนร้อน
อืม
นี่พดแล้วเด้อทุกคน
มะขามลงใส่น้ำ
ใส่มะขาม เอามาใส่แม่ปลาจ้ะ โทรศัพท์สแลเปิดแฟลชบ่ได้ทุกคน เครื่องมันร้อน <laughs> มันอยู่ใกล้ไฟแล้วมันร้อนไว สีมันมืดครึ้มๆแหน่จักหน่อยเนาะ แม่ป๊อกเอาปลาลงไปเลย ต้มก็แซ่บ ทอดก็แซ่บเนาะทุกคน หลักๆสแลมักทอดหลายกว่า เพราะว่ามันเข้ากันกับตำเด้ ไข่มดได้สแม่ลงนำหลังบ่
ลงเลยแหละ
ลงเลยบ่ ใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ นี่ ไข่มด ไข่ปลายมันเนาะ
นักต่อ
อันนี้คือน้ำข้าวปุ้นเนาะ อันนี้แม่ยายป๊อกอุ่นไว้ สแลซื้อเส้นมาให้อยู่ ตำกินไปแล้วสองจับกับแม่ใหญ่นาเนาะ หว่างแลง นี่ซื้อเลย
แกงใส่นี่บ่
แกงปลาใส่ไข่มด ต้ม
เออครับ
ลงไปอยู่
<laughs> ต้มนะพี่น้องลงบ่แต่ว่าแกงเลยเลย
โอ้ตั้ง แต่บ่ได้กินก้อยเนาะ
อีแม่ละแบ่งไว้ตัวก้อยอยู่
ไว้มื้อก้อยมื้ออื่นเนาะเฮายันว่าบ่มีแนวกินมื้ออื่น
ซ้ำต้มปลาเปื่อยเนาะทุกคน ต้มปลาสุก แม่ยายป๊อกเพิ่นมาเฮ็ดแจ่วหมากพริก สีขุ่นๆหน่อยจักหน่อย เออเยี่ยม นี่แจ่วพริกผงพริกป่นเนาะ ซอยผักหอมเดี๋ยวนะ ซีครึ้มๆแหน่ โทรศัพท์สแลบ่มีแพดเนาะ แม่ยายป๊อกมุมมันอยู่มุมใดก็คือว่าครึ้มเงาเราบังไฟไว้เนาะ ซอยผักหอม ผักหอมบัวเด้อเนี่ยทุกคน
ปลาแดกตำใช้รสแจ่ว
ปลาแดกตำผ้าเหลืองใส่เลยจ้า ใส่ละเค็มเด้อแม่ใหญ่ป๊อกเอ้ย
ชูรส
ชูรสจักหน่อยพอ นี่ออกเค็มๆนัวๆ พอ ผักหอม นี่ <laughs> สีครึ้มๆเด้นี่ นี่เนาะทุกคน
มาบวงเด้
แล้วก็คนเล่คนเล่แล้วก็แล้วเนาะ แจ่วพริกบ่ยาก กลับมาหาต้มปลาเฮาพดแล้วเด้อ บัวบัวบัวเบี้ยแล้ว
น้ำลายเรือ
ใส่น้ำต้มปลา ใส่น้ำก้อย ใส่น้ำ
นี่ ลงแม่ผักกระแยง
นี่ ใส่ผักขะแยงจ้ะ
เด้
ผักขะแยงใส่ต้มปลา เพื่อความหอม
โอ้ยเบิ่งเอาบวงซะ อ่ะทิ้งลงโล
ครึมๆนี่
จ้องอยู่เถื่อว่าปลาตก
ใส่ผักขะแยงลงไปแล้วก็ป่งเนาะทุกคนมา แม่มันฮ้อนเด้อ ระวังฮ้อน
ไปเนาะ
เอาเบิ่งเฮาสิปูผ้าให้ เอาผ้าตัวนั้น
เดี๋ยวหน่อยว่าเช็ดมืออีก
เอาซะลวกมันสิลวกมือเอาเยี่ยม นี่ ต้มปลาตักขึ้นมาดูไข่มดกะ คักขนาดเลย นี่ป๊อกตักเลยเด้อทุกคน ยังมีพันเหลือกอยู่บ่เนี่ย
อย่ามันเละเด้
คอยตักอย่ามันเละเพิ่นว่าอย่ามันมน ต้มปลาข้าวเดียวก็สุกข้าวเดียวก็เปื่อยทุกคนนะ บ่คือต้มเป็ดต้มไก่ <laughs> ต้มเป็ด นานเปื่อยเฮิงอีก
เฮิง ต้มเป็ดน่ะเฮิง
ไข่มดหากัน
ไข่หมดแล้วนี่
ไปน้ำหนามไปแล้ว
เบิ่งไข่หมดนี่ ข้าวเบิ่งไข่หมดนี่
นี่เนาะโอ้หอมผักขะแยงเลยเด้อ มีปอกเท้าไข่มดขึ้นมา นี่เนาะทุกคน นี่เนาะ ต้มปลานิลใส่ไข่มดแดง
ขี้มันไปใช่แหละ
ขี้ปลานะ
อู้เนี่ยแม่
ยกกระเจ้าก็เอาออกแหละกระเจ้าจกออกให้เฮา
อู้เฮ็ดเจียว
อู้เฮ็ดแจ่วว่าซะ
อู้เฮ็ดแจ่วจะบ่วะ
ไม่ได้อู้เฮ็ดเจียว
เอามาว่าพอขี้นะ
แม่ใหญ่ปอกเพิ่นขี้ปลามันบ่มีกระเจ้า บางเทื่อกระเจ้าอันคั่วแล้วก็เจ้าถิ่มใส่กระสอบเลยได้ไหม บ่คือตลาดเช้า นี่ปอกยังงมตัก สะแหลน่ะกินตำข้าวปุ้นยังบ่ทันได้อยากกินข้าวเนาะให้ซุคนกินก่อน
มาสดร้อนๆนี่
อากาศร้อนๆสดร้อนๆเนาะแม่
สดร้อนๆนี่
ลุยเด้อพี่น้องบัดนี้
แล้วพากัน มากินข้าวพี่น้อง
นี่จัมโบ้ กินข้าว
ต้มปลา ต้มปลานี่
ต้มปลานิลต้มใส่ผักขะแยงนำเด้อทุกคนมันจังหอม สดอากาศร้อนๆสดต้มปลาร้อนๆ
หอดแห้ง
นี่
อาบน้ำไหมเหอะ
อาบน้ำใหม่กินข้าวแล้วก็อาบน้ำใหม่
อย่าว่าแต่อาบมาเลย อาบแต่เช้าเท่าเดียวแล้วเลยเลย
โหนแฮงนี่ยามมื้อคืนน่ะกิ่งไปกิ่งมานอนจนบ่หลับทุกคนนะมันเอา ทุกคน ซุมเพิ่นกินข้าวอยู่นอกเนาะส่วนสะแหลน่ะกินตำข้าวปุ้นอิ่มแล้วกับ แม่ใหญ่นาเนาะคงกินวางประมาณนั้นนึ่งข้าวแล้วเนาะ นึ่งข้าวแล้วสะแหลก็ตำกินกับซุมแม่ใหญ่นาแม่ใหญ่ป๊อกก็มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็อาบน้ำพากันต้มปลาทุกคนมึงดู กินเผ็ดหลายมันเหาะในมันโพงแถว ยิ้มส้ม สะแหลสิได้ ขอโตจบคลิปแล้วเนาะทุกคนไปหาอาบน้ำก่อนเบิ่งหน้าก็ฮู้ว่าฮ้อนส่ำใดมันดูความมันนะพี่คนทุกคนทอดไข่ก็ยังได้ โอเคเนาะทุกคนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซาแหละเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบายสวัสดี